สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ พี่ป้าน้าอา พี่น้องป้องปาย ทั้งคนไทยและคนลาว ขอโทษนะจ๊ะที่ทำให้รอ เสียงมันไม่ได้จริงๆ พอดีติดธุระทุกคน เลยทำให้ทุกคนรอหรือเปล่าคะ นะ มาแล้วจ้ะ มาตามสัญญา น้อยมาก มาก่อนคลิปหนึ่ง <laughs> ทุกคน เสียงเดือนมันคันคอมาก ถ้าเดือนจัดไปแล้วมีการไอบ้างหรือว่า เสียงมันมีการไอต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนเด้อนะคะ ช่วงนี้อากาศมันคันๆคอแห้งๆทุกคนนะ เสียงเช้าๆ ถ้าเห็นเดือนเสียงใหญ่ๆ เสียงแบบแหบๆอ่ะนะ เช้าๆจะเป็นแบบนั้นนะคะ ไม่ได้ป่วยไม่ได้อะไรนะคะ แต่มันไอช่วงนี้จะไอนะ แต่ก็ยังจัดมาให้ทุกคนทราบรับฟังสดับรับฟังณตอนนี้เลยนะจ๊ะ มาจ้ะนะ เก่งจังนะ อีคังคาก เก่งจังนะ กลับไปบ้านมึงนี่เก่งจริงๆนะ อีหน้าเมือกนะ มึงนี่เนี่ย อยู่บ้านเนี่ย โอ้ยนะ อมคอยไว้ไง ฮะ ไม่พูดเลยนะ พอกลับไปเนี่ย โอ้โห เก็บกดใช่ไหม แตรสั่นเลยนะ แตรสั่นออกมาดิ้นนะ อีควาย แหม เป็นไง เป็นไง เจอเข้าไปเป็นไง ร้อนรนนะ รีบกลับมา มาฝั่งนี้เป็นไง มึงก็บอกเซ มึงไม่ได้ไปเยี่ยมแม่มึงนะ มึงไปสแตมป์กี่มึงนะ เพื่อจะได้ให้ไอ้แมงดาได้แหย่ต่อไง เออ เข้าใจไหม อีควาย มึงไม่ต้องมาตบตาคนดูหรอกเขารู้นะ อีโง่ ทำไมรักแม่ขึ้นมาทันทีนะ อีควาย ไอ้เรื่องต่ำๆใต้สะดือเนี่ย พวกมึงถนัดนะ นี่ทุกคน มันบอกว่าไงนะ มันบอกพวกมันนะมีหมอยนะ ผัวสี่ ไอ้พวกไม่มีหมอย ผัวไม่สี่ ไอ้พวกซวย เหรอ แล้วมีการพูดว่าไง และไอ้คนที่ไม่มีเนี่ย เขาเอาไว้ เขาโกนไว้เพื่อใส่บิกินี่ มันจะพูดบิกินี่ ทุกคน มันจะพูดว่าบิกินี่ มันพูดบิกินี่ อีโง่ อีโง่ อยู่ 17 ปี ไม่รู้หีรู้แตกนะ อยากเป็นคนไทย อยากได้แต่แอบอ้างว่ามีผัวคนไทยนะ มึงอะได้แต่พูดไปอย่างนั้นเลยไอ้เหี้ย หลักฐานมึงมีไหมฮะ ว่าผัวมึง มึงก็คืออีกอลอไงนะ มาให้มันสี่แล้วก็ออกมาเป็นลิงนะ มีหรือไม่มีอะนะ มึง ไอ้หมอยเนี่ยนะ พวกมึงอะมันมีเยอะไง มึงก็เลยร้อนตัวใช่ไหมฮะ พวกมึงอะมี พวกกูไม่มีหรอก แต่พวกกูมีผัวเป็นตัวเป็นตนนะ เพราะพวกกูดูแลความสะอาดกันอย่างดี ผัวจึงรัก ผัวถึงหลง แต่พวกมึงอะเป็นไง อีพวกมีหมอยวงเล็บอีคกนะคะ เฉพาะอีคกนะคะ ไม่เกี่ยวท่านอื่นนะคะ นะพวกมันบอกว่าไงคนที่มีคือผัวสี่คนไม่มีคืออีพวกนี้ซวยนะไม่มีผัวสี่ พวกกูอ่ะไม่มีพวกกูอ่ะแต่ผัวสี่อ่ะร้องขอชีวิตเลยกูจะบอกให้แต่พวกมึงนี่อะไรผัวไม่สี่นะ ไปขายฝรั่งก็ยังไม่เอานะเขาบอกว่าไงขโมยมึงเยอะนะ อีพวกมีขโมยวงเล็บอีคกพวกอีคกนะคะนะ เป็นไงพวกมึงอ่ะ โดนเขาสี่ใช่ไหมมันบอกว่าคนที่มีคือคนโดได้สี่ก็พวกมึงได้สี่ไงมึงเลยไม่มีผัวเป็นตัวเป็นตนกันไงไอ้ที่ได้มาเรียงตัวเลยนะจ๊ะนะเอาอีหนองในก่อนนะอีตัวเตี้ยนี่นะนั่งสับมะละกอไม่พูดแต่มีแซมแซมแซมแลมนะ มีแซมแซมนะ ทั้งสามตัวแม่ลูกนี่ปากดีจริงๆนะมึงเนี่ยอีเตี้ยอีหนองในนะอีอะไรอีอยากได้ใครมีอีขี้อิจฉามึงอ่ะอิจฉาแม้กระทั่งข้างบ้าน คนข้างบ้านเขานะเขารวยกว่านะผัวมึงอะนะอีพวกมีหมอยอากูดามก่อนนะวงเล็บพวกอีคกนะคะอีเตี้ยอีหมอย อีคกนะคะนะมึงเนี่ยกว่ามึงจะได้ผัวเนี่ยกูจะเรียงลำดับด่ามึงก่อนเลยนะ มึงเนี่ยอีหนองในกว่ามึงจะได้กว่ามึงจะได้ผัวมึงเนี่ยมึงนั่งทำเสียงออดอ้อนนะผัวมึงอะผัวเอื้ออาทรไงอีควายนะ ได้เงินจากผู้ใหญ่ใจดีมาเขาก็ให้มึงไปกินไปเที่ยวมึงก็เลยสีออกมาเป็นไอ้ดุกน้อยนั่นไงอีควายสีก่อนจะแต่งงานท้องก่อนกูก็ไม่รู้หรอกนะว่าข้างไหนก่อนทางข้างบ้านก่อนหรือของไอ้ดุกนะกูว่าเป็นของข้างบ้านก่อนนะเพราะไอ้ดุกเนี่ยมันเพิ่งมาสร้างบ้านให้มึงนะพอไอ้ดุกมาสร้างบ้านให้มึงมึงก็อยากได้ของไอ้ดุกไงมึงเห็นทั้งยาวใช่ไหมแต่มึงไม่รู้ว่าใหญ่ใช่ไหมมึงคิดว่ามันเป็นเด็กมึงคิดว่าจะได้หนำใจเพราะมึงอะไรมึงชอบไงอีหนองในไอ้เรื่องพันเนี้ยไงอีพวกหมอยยาววงเล็บอีหนองในอีเตี้ยนะจ๊ะอีลิ้นยาวไม่เกี่ยวท่านอื่นนะจ๊ะนะ แล้วทำไม บ้านมึงก็บ้านเอื้ออาทรผัวก็เอื้ออาทรผู้ใหญ่ใจดีให้มึงนะพวกมึงอะนะอีพวกหน้าไหว้หลังหลอกอีพวกไม่รู้จักบุญคุณนะที่เขาก็ซื้อให้ลูกมึงมึงเคยไปถามเขาไหมพี่คะสบายดีไหมคะนะเขาขอเงินเพื่อรักษาตัวมึงก็ไม่ไปดู ดำดูดีเขาปิดหมดทุกช่องทางนะอีเหี้ยเนี่ยเหรอเป็นคนดีคนดีที่อะไรที่จังไรไฟไหม้ไงพวกมึงคนดีที่แช่งชาวบ้านและเอาเยี่ยวราดนี่ไงมึงรู้ไหมทำไมลูกมึงถึงด่าถึงพูดถึงอะไรไม่ได้ทั้งลูกมึงทั้งอีเรนโบเนี่ยลูกมึงถึงไม่เต็มที่ 100% เหมือนลูกคนอื่นเขาไง นะไม่ปกติไงนะอีกคนโตก็เสื่อมซึมช้านะสมแจ๊ะปากนี่แก่นเกินเด็กนะพูดจาในเกินเด็กนะแต่เวลาใช้นี่หน้าหงิกหน้างอส่วนมึงไอ้ดุกน้อยก็เป็นไงแช่งชาวบ้านไว้เยอะลูกมึงเลยไม่พูดนะกูรู้ว่ามึงหนักใจว่าเรื่องลูกมึงไม่พูดนะจะพยายามจะโยนไปที่โรงเรียน โรงเรียนกินนอนให้เขาดูแลเพราะอะไรก็เพราะความมักง่ายของพวกมึงไงเอาโทรศัพท์ให้ลูกมึงเล่นวันนี้ได้ข่าวว่าด่ากับผัวเหรอเป็นไงเงินหมดเหรออีหนองในเงินหมดใช่ไหมเลยผัวเนี่ยด่าผัวออกสื่อทำไมเนี่ยแล้วเวลามึงด่าผัวออกสื่อเนี่ยออกคลิปในช่องไอ้ดุกใหญ่เนี่ยฮะแล้วเวลาคนอื่นเขาด่ามึงอ่ะมึงก็รับไม่ได้ก็มึงเอามาถ่ายทอดให้คนอื่นเขาเห็นเนี่ยว่ามึงด่าผัวเนี่ยออกสื่อเนี่ยพวกกูก็ได้ประเด็นเอามาเล่นมึงไงอีควายนะด่าผัวมึงอย่างนั้นมึงอย่างนี้ตอนที่มึงไม่นึกถึงตอนที่มึงจะเอามันไงเขาก็ห้ามแล้วเอาไว้ก่อนไหมเอาไว้ก่อนไหมดูกันไปก่อนมึงอะเงียนเองไงนะเอายาวๆทุกคนนะวันนี้ไม่ได้มาทั้งวันจัดกันยาวๆไปนะเอาให้หมดทีละตัว3ตัวนี้นะ ฟังกันไปนะคะทุกคน สดับรับฟังกันไปนะเขาสั่งมึงว่าให้ดูกันไปก่อนมึงก็ไม่ยอมนะมึงเงียนมึงคันกี่ไงนะเขามาทำบ้านมึงก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะ ทำเป็นเจ้าของบ้านไปช่วยเขาทำอย่างนู้นอย่างนี้เสร็จแล้วก็ได้ผู้เงินผู้ใหญ่ใจดีนะมานั่งพูดได้แดกหมูกระทะกูจำได้นะมึงก็เลี้ยงหมูกระทะไอ้ดุกไงอยากจะได้เขาใจจะขาดนะไม่ยอมรอเขาผู้ใหญ่ใจดีทุกคน FC เขาก็บอกให้ดูใจกันไปก่อนมึงไม่ยอมมึงเงียนไงมึงไม่มีเป็นตัวเป็นตนไงมึงก็เลยไปสีข้างบ้านก่อนไงอีควายนะแล้วทำไมพอได้เงินจากผู้ใหญ่ใจดีปุ๊บ ว่ารักกันอ่ะเขาก็โอนเงินให้มึงมึงก็ไปแดกกันไงไอ้คลิปที่เงินมึงนั่งข้างไอ้ดุกแล้วมึงมันเอาเสื้อปิดนมมึงอ่ะนั่นแหละวันนั้นมึงสีกันวันนั้นใช่ไหมอีสัตว์ฮะอีเฮียเนี่ยแหละอีพวกมีหมอยมันเงียนวงเล็บอีหนองในเฉพาะหนองในนะคะอีเตี้ยนะคะนะเนี่ยแหละพวกมึงไอ้พวกมีหมอยมันเลยเงียน พอเงียนแล้วทำไมท้องแล้วทำไมมานั่งอ้อยอีงาเงี้ยทำเสียงน่าสงสารก็ได้เงินอีกพอได้เงินมาก็มาซื้อผัวอีกนะก็มาจัดงานแต่งแล้วทำไงอยู่ด้วยกันไปอยู่ด้วยกันมาผัวมีงานทำก็ไม่เอาให้ผัวอยู่บ้านเฉยๆจะเลี้ยงผัวเองตอนนี้เป็นไงผัวไม่มีงานทำผัวเกาะแดกเริ่มเบื่อผัวแล้วไงด่าผัวแล้วไงเงินเริ่มพองเลยทุกคนน้ำท่อมไม่ได้แดกไงทุกคนดีดไง อารมณ์หงุดหงิดนะหงุดหงิดไม่ได้แดกน้ำท่อมนะเลือดแป้งเป็ดยังไม่ได้แดกนะเพราะอะไรเงิน YouTube ยังไม่ออกเดี๋ยวรออาทิตย์หน้าได้แดกแน่น้ำท่อมนะแล้วยิ่งอีคกไปอย่างเงี้ยนะตอนนี้เงิน YouTube ยังไม่ออกไปน้ำท่อมยังไม่ออกนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าน้ำท่อมออกแน่นอนทุกคนนะเนี่ยเป็นไงมันดีดไงทุกคนด่าผัวกาดเลยออกสื่อและขี้ค้านเนี่ยมานั่งบนมึงมาด่ากูทำไมกูไม่ได้ไปทำอะไรให้มึงกูไม่รู้จักมึงนี่ก็มึงด่าออกสื่ออย่างนี้แล้วพวกกูก็เลยรู้สันดานมึงมึงก็รับไม่ได้ตอนนี้เวรกรรมมันทำมึงแล้วไงลูกมึงอะมันพูดไม่ได้นะ มันก็พูดได้เพียงคำคำเหมือนอีลิงนั่นแหละนะประโยคบอกเล่าประโยคคำถามไม่มีไม่หือไม่อือลูกมึงอะก้าวร้าวอีกด้วยซ้ำกูจะบอกให้รับกรรมไปเหอะอีเตี้ยนะมีการพูดว่าไปหาหมอหมอก็ไม่ได้ช่วยอะไรก็แล้วแต่มึงนะอีเหี้ยเลี้ยงมันไปจนมีหมอยมีเมียมีลูกอะไรอีควายนะมีผัวเด็กก็รับเลี้ยงไปนะอยากมีผัวเด็กนะนึกว่าผัวจะเช็คกี่ให้นะดันไปเจออันเล็กเลียวไม่จุใจนะเบื่อผัวแล้วทุกคนนี่ถ้าลองผัวมีงานเหมาเข้ามาเอาเงินมาให้นี่อุ้ยผัวค่อยผัวค่อยอีเตี้ยมึงจะเป็นอย่างนี้อีเนี่ยหน้าเงินนะอีเตี้ยมึงอย่าแหลให้มากมึงเนี่ยอีน้ำนิ่งไหลลึกนะมึงอีตัวใจดำอำมหิตฆ่าได้แม้กระทั่งลูกตัวเองแต่เวลาสีเนี่ยมันนะแต่เวลาท้องขึ้นมาเนี่ยเป็นไงอีหมอตำแยอีหมอยไงอีหมอยเป็นคนจัดการนะอีหมอตำแยตอนนี้หมอตำแยเริ่มเดี้ยงแล้วนะแต่ปากนี่ยังดีมาอีหมอยทุกคนนะอีเตี้ยเอาไว้แค่นี้ก่อนนะอีเตี้ยมันกำลังรับกรรมตอนนี้นะมึงได้ตอแหลเป็นวันมึงไม่มียอดโอนอีเตี้ยนะกรรมกำลังตามทันมึงนะพวกกูก็นั่งด่ามึงไปอย่างเงี้ยแหละนะ อะไรที่มึงทำกับผู้ใหญ่ใจดีไว้อะไรที่มึงเนรคุณมันจะไม่มามันจะมา มันจะมามึงคิดว่ามันจะไม่มาเหรอมันมาแน่นอนกรรมคือการกระทำนะไม่ทางตรงก็ทางอ้อมไม่ทางอ้อมก็คือเจ้ากรรมนายเวรก็คือลูกมึงไงนะมึงก็ใจมาอีเตี้ยอีหนองในมาอีหมอยอีหมอตำแยอีหมอยกูจะเรียกอีหมอยแล้วทำไมฮะ หัวมึงอะเหมือนหมอยเลยอีเหี้ยนะมึงอะแก่ไหนบอกว่ามึงเจ็บไงแล้วทำไมปากนี่จะช่วยอีโคกด่าปากดีจริงๆมึงไม่คิดเหรอว่ามึงจะต้องไปหาหมอฉีดยาที่เข่าฮะอีแก่ฮะมึงไม่คิดเหรอว่ามึงจะต้องไปเมืองไทยฮะอีควายนะแหมวันนี้นะเขาซื้อเคปญี่ปุ่นมาก็ไปแย่งหลานแดกแก่จะตายหาจะตายหาแล้วนะยังแดกขนมเหมือนเด็กอีแก่นะมึงอะเก็บปากไว้อมควายหรืออมเหรียญตอนตายอะเหี้ย60 ป่าแล้วแม่ทำโอ้ยแม่แก่แล้วอย่างนี้อีสัตว์แล้ววันนั้นมึงอยู่บ้านมึงหองเอียมึงจะบอกอุ้ยแม่ยังสาวยังสวยยังแต่งยังตึงตึงเหี้ยอะไรหนังถุงตาอย่างกับถุงแตก นะอีควายแหมทำเป็นแก่อุ้ยแก่จะตายห่าเขียนคิ้วนะให้กูป่วยยังไงกูจะต้องเขียนคิ้วเป็นกันเชียงไว้ก่อนนะเฉียงเป็นหนังจีนเลยอีเหี้ยนะคิ้วมึงอะเฉียงอย่างกับหนังกระโปกนะอีควายนะมึงคิดว่าไอการที่อีลิงมันจะอายุ20และไอเป๋มันจะให้สมบัติลูกมึงเหรอถ้าลูกอีโคกอีลิง สติปัญญาหรือว่า เขาเรียกอาการน่ะไม่ปกติก็มีสิทธิ์อาจจะไม่ได้นะกูจะบอกได้เลยนะถ้ามึงไม่รู้กฎหมายเมืองไทยมึงอย่าเสือกอีหมอยนะกูบอกแล้วไงนะดูสังขารมึงก่อนรถล้มไม่ใช่เหรอรถล้มหรือว่าตกสระน้ำหอเอียงบ้านมึงฮะอีควายมึงอย่าตอแหลเลยอีแก่ นะ ไปซื้อกับข้าวก็ไปเซ็นเขาแดกทำเป็นบอกว่าโอ้ยเขาเรียกใครมาเป็นหนี้หน่อยมาเป็นหนี้หน่อยก็นี่ไงพวกมึงอะสันดานชอบติดเขาไงอีหมอยไม่ใช่ว่าเรียกมึงหรอกมึงอะไปติดเขาไงเงิน YouTube ไม่ออกคิดว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะเงินออกเดี๋ยวเอามาเฉงมึงอะติดเขาเป็นสันดานไงพวกมึงอะติดหนี้เขาขนาดไอ้เกียมกลับจะไปซื้อบุหรี่มึงยังบอกไปเอามาก่อนเดี๋ยวแม่ไปไอ้นี่เองเนี่ยเป็นไงสอนลูกให้ลูกเป็นแบบนี้ไงสอนลูกในทางที่ผิดลูกมึงออกมาแต่ละตัวได้เหี้ยได้ใจเลยนี่อีหมอยนะมึงอย่านะมึงอย่าลืมนะมึงจะต้องไปเมืองไทยนะมึงรู้นี่ว่าสังขารมึงอะรักษาแดกแต่ยาผีบอกแดกเข้าไปนะสเตอรอยด์อยู่ในร่างกายมึงนะอีควายไอยาที่มึงบอกผีบอกยาถูกๆก็แดกเข้าไปเยอะๆนะมันไปสะสมให้แม่งตายหาซะอีเหี้ยนะเก็บปากไว้แดกมามากกับไข่เหอะแกจะตายหาแดกไข่ไปทั้งลูกมึงนี่แม่งแดกโอ้โหไม่ได้ดูสังขารแล้ว60เนี่ยเขาต้องกินอาหารเพื่อสุขภาพนะกินผักกินปลาแต่มึงนี่แดกทุกอย่างแดกแม่งนะฮะคาบทั้งนี้ขนาดป่วยนะอีควายนะมึงจะตอแหละไอ้คลิปที่มันด่ากัน3ตัวแม่ลูกด่าคนอื่นเขาเนี่ยมึงไม่คิดเหรอวันหนึ่งมึงจะต้องไปเมืองไทยวันหนึ่งมึงจะไปเจอคนนู้นคนนี้เมื่อวันหนึ่งเดินไปเดินมาจะโดนก็ถีบยอดหน้าเอามึงไม่คิดเลยเหรอมึงคิดว่ามึงมาอยู่บ้านมึงแล้วปลอดภัยใช่ในระหว่างที่มึงมาบ้านมึงมึงปลอดภัยแต่มึงคิดว่าลูกมึงอะเรียนหนังสืออีโคกอันนี้มาอีโคกลูกมึงเรียนหนังสือจนกว่ามันโตมึงคิดเหรอมันไปโรงเรียนอะฮะแล้วมึงอะเขาจำมึงอะจำมันได้อะว่ามึงเป็นยังไงไอ้เป๋เป็นยังไงเขาจำพ่อแม่อ้าวแม่เธอทำ YouTube พ่อทำ YouTube อ้าวพ่อเธอเป็นนิสัยอย่างนี้มึงไม่อายเหรอคำว่าโซเชียลมันอยู่ในโซเชียลตลอดชีวิตจนกว่าลูกมึงจะตายหาจนลูกจนมึงตายหาเลยอีเหี้ยปากดีนะปากดีเก็บปากไว้อมควาย2นิ้วไอ้เป๋เหอะอีเหี้ยนะเก่งเก่งแต่เวลาเขาไปทำไมเวลาเขาไปทำไมไม่ออกมาละอีเหี้ยนะเก่งในบ้านนะของพันเนี้ยนะของพันเนี้ยนะมึงไม่ต้องพูดมากนะด่าได้ด่าไปปากมึงอ่ะก็ปากมึงเป็นอย่างนี้นี่ไง เวลาเขาทำขึ้นมามึงก็มาโอ๊ยเนี่ยดูดิมาทำเนี่ยมาด่าค่อยอย่างงู้นอย่างนี้ก็สันดานมึงเป็นแบบนี้ไงฮะเก่งเก่งมึงไม่คิดเหรอว่าอีก 2-3 วันมึงจะต้องกลับบ้านนี่คิดเอาทุกคนมันบอกว่าลูกมันโรงเรียนลูกมันกีฬาสีวันที่9ถึง23ดูเอาแล้วกันหลัง23ลูกมันจะไปโรงเรียนไหมดูความตอแหลแล้วก็แกล้งโง่ไว้ก่อนทุกคน แกล้งโง่ว่ากีฬาสีแกล้งโง่ไว้ก่อน หลังกีฬาสีดูดิความที่มันจะแถกันน่ะสองตัวผัวเมียฮะว่าไอ้หน้าหนอแต่เนี่ยเขาจะแถไปถึงไหนกันนะเรามาดูกันเราก็บ้าจี้เชื่อมันไปก่อนนะหลัง23ดูดิอะไรมันจะเกิดขึ้นขี้ค้านจะมีเรื่องมาชี้แจงอีกโอ๊ยลูกไม่สบายโอ๊ยโรงเรียนให้ไปอย่างงู้นโรงเรียนให้ทำแบบนี้อีเหี้ย นะอ้าปากก็เห็นไม่แตกแล้วมึงอะเนี้ยมึงอะนะอีโคกมึงมาลาวเนี่ยมึงยังต้องใช้มือยืมมือไอเด็กไออ้วนอ่ะไอเด็กผู้ชายเนี่ยมาส่งมึงมารับมาส่งมึงว้ายวิถีคนนะคุณนายขี้ข้าอีขี้ข้านะไม่มีปัญญาเหมารถนะต้องใช้เด็กไปรับมึงจากนู่นแล้วมาส่งมึงมึงคิดว่าคนดูเขาโง่ไงฮะเวลามึงมาไอ้อ้วนมาอย่ามาพูดเลยเวลาเอื้อยมาเจ้ามาหาเอื้อยตลอดอีตอแหลนะพวกมึงอะตอแหลนะอีพวกอยากได้ใครมีอีพวกไม่เคยมีอีพวกตบตาชาวบ้านอีพวกเนรคุณเนี่ยอีพวกคนบาปนะอีพวกอะไรอีหมอย DNA มึงแต่ละตัวเนี่ยเฮียทั้งนั้นนะส่วนไอ้หน้าหนอแต่เป็นไงปากดีนะเมื่อวานคลิปที่มันกินไก่นั่นมันมาโหนั่นน่ะทุกคนมันมาโหเขานั่นน่ะที่เขามาเนี่ยฮะแต่ทำอะไรเขาไม่ได้ว้ายออกสีหน้าเนี่ยกินไก่ไปด้วยเนี่ยกัดฟันกรอบๆแกบๆเลยนะกัดได้เกลือกจะทำอะไรเขาทำไม่ได้นะคลิปนั้นเนี่ยอีคกมันต้องกินแต่ไอ้เฮียนี่ต้องทำคลิปเพราะว่าคลิปไม่ได้ออกมาอาหารแรงเลยต้องออกมาต้มไก่แดกแล้วต้มไก่แดกเห็นไหมเห็นเชื่อมันที่มันใส่ไหมไอ้เฮียไอ้จังไรไอ้หนอแตดเนาะใส่เสื้อเมียไอ้สัตว์ทำไมไม่เอาเกงในอีคกครอบหัวมึงทำคลิปให้มันดูเป็นดราม่าไปเลยละไอ้เฮียนะไอ้โสโครกนะใส่เสื้อเมียกูถามจริงเกงในยกทรงมึงเอามาใส่ด้วยกันไหมฮะมึงมีลูกี่อีคกไหมฮะไอ้สันตีนแหมทำเป็นเก่งเนี่ยเข้ามาบ้านค่อยเลยนะไม่ต้องโถไอ้เฮียนะเก่งเก่งให้ตลอดนะทำไมไม่แหกหำไม่เดินไม่ห้อยหำมาลาวละไอ้เฮียห่วงไงทุกคนห่วงรถตู้ปกติมันจะต้องมาดูเห็นหน้าน้องเมียแต่เที่ยวนี้ตั้งแต่มีรถตู้นี่ไม่ไปไหนกลัวไงไอ้เฮียรถเขาป้ายแดงนะรถก็ป้ายแดงเดี๋ยวรถก็เป็นอะไรนะไม่มีคนดูแลรถไอ้สัตว์อีโคกมึงดูเอาแล้วกันว่าผัวมึงอะนะมันรักรถมากกว่ามึง มากกว่ามึงกับอีลิงนะอีโคกบอกว่าไงทุกคน เออค่อยว่าลูกค่อยเนี่ยให้เรียนจบป.5 ป.6 ก็พอแล้วนะค่อยจะกลับมาอยู่ลาวก็แล้วแต่มึงอ้าวแต่ก่อนลูกมึงอ่ะมึงฝันว่าจะได้เป็นด็อกเตอร์อ้าวลดระดับเหรอเนี่ยตายแล้วลดมาเหลืออะไรป.5 ป.6 แล้วต่อไปไม่ลงไปที่อนุบาล2หรืออนุบาลจะรอดไหมเนี่ยตายแล้วแต่ก่อนบอกว่าไงด็อกเตอร์ให้ลูกเป็นหมอลองลงมาเอาแค่ม.3 ลองลงมาเหลืออะไรป.5 ป.6 ต่อไปไม่ต้องเรียนเข้าใจไหมอีเหี้ยเรียนไปก็ไม่รู้เรื่องมิสซิลีนะพูดเป็นประโยคก็ไม่ได้นะเรียกถามไม่หือไม่อือเนี่ยเหรอจะเรียนถึงด็อกเตอร์จะเรียนถึงป.5 ป.6 อนุบาล1เอาให้รอดก่อนอีควายนะแหม ค่อยจะกลับมาอยู่แล้วและค่อยอยู่ไม่ได้แล้วนะมีแต่คนรังแกมีแต่คนอ้าวอีเหี้ยและแหกกี่มาบ้านกูทำเหี้ยอะไรกูถามหน่อยมึงแหกหอยมาทำงานบ้านกูทำไมพอมีกินมีแดกอยากจะกลับก็กลับไปเซมีที่อยู่แล้วไม่ใช่เหรออีเหี้ยก็ทำเพิงหมาแหงกับหมาแหงนหมาแหนทุกคนขอโทษขออภัยนะทำเพิงใส่กระต๊อบแล้วใส่ใบจากแล้วก็ปูนั่งนอนแดกกันแดกกันอยู่ตรงบ้านมึงมีที่ไม่ใช่เหรออีเหี้ยที่มึงผ่อนอยู่ไม่ใช่เหรอหรือว่าที่ไม่ได้ผ่อนแล้ววะฮะอีควายเอาคืนเขาแล้วไปแล้วเอาคืนเขาไปแล้วมั้งฮะอีสันดานอีสันขวานถ้าที่มึงยังอยู่แม่มึงก็ต้องถ่ายคลิปแล้วว่าเอาเงินมาจ่ายค่าที่อีหมอยมันชอบถ่ายจะตายมันถ่ายอีเหล็กเคกค่ะเนี่ยเขาเรียกว่าไม่มีแล้วไงไม่มีที่ซุกหัวนอนแล้วอีควายนะแหมลูกจบป.5 ป.6 ก็พอแล้วเอาอนุบาลให้รอดอีสันขวานนะอีทรพีอีคนบาปอีปากหมาอีขาเบียดอีหัวมันนะอีหัวโปกอีหน้าเมือกนะอีน้ำไม่อาบอีกี่เป็นเมือกวันนี้ทั้งวันอาบน้ำหรือยังล่ะอีเหี้ยมานั่งปากเหม็นเนี่ยมาอยู่เมืองไทยก็แดกส้มตำมาเราก็ยังกินส้มตำทุกคน คิดเอาทุกคน <coughs> ขออภัยเด้อ นะ คิดเอามาลาวแม่งยังกินส้มตำนับภาษาอะไรอะฮะ โอ้โหกูยอมใจมึงเลยอีคกนะ ต้องขออภัยเด้อพอดีคันคอพอดีนะคะนั้นไปก่อนนะคะทุกคนนอนหลับฝันดีเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะขอบคุณผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเด้อนะคะช่วงนี้อาการคอไม่ค่อยจะดีนะอากาศมันเย็นนั้นไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า